สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอพูดถึงคอนเทนต์ละครคมเเฝกกันสักหน่อยนะ ทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าละครคมเเฝกนั้นเป็นละครที่โด่งดังมากๆเลยนะ และจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็ผ่านเวลามาประมาณเกือบ 13 ปีแล้วนะครับ แต่ทุกคนก็ยังคงจดจำละครเรื่องนี้กันได้เป็นอย่างดี และถ้าในอนาคตทางช่อง 7 นั้นมี plan ที่จะทำละครคมเเฝกเวอร์ชันรีเมคขึ้นมาแล้วก็ ทุกคนคิดว่าจะมีใครมาร่วมแสดงกันบ้างครับ ถ้าอย่างนั้นในวันนี้ผมก็จะขอลองมามโนเล่นๆกันหน่อยนะครับว่าถ้าช่อง 7 ทำละครคมเเฝกเวอร์ชันรีเมคขึ้นมาจริงๆ จะมีใครมาร่วมแสดงกันบ้าง ใส่ดอกจันเอาไว้ตัวโตๆหน่อยนะครับว่าทั้งหมดนี้จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครพระเอกของเรื่องกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือกันเกรียงไกร กันเกรียงไกรนั้น character ก็จะเป็นอดีตตำรวจนะที่ถูกใส่ร้ายจนต้องติดคุกหลายสิบปี กันนั้นเขาก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญการใช้ไม้คมเเฝกมากๆเลยนะครับ กันเกรียงไกรในเวอร์ชันที่แล้วนั้นรับบทโดยพี่ป๋อณัฐวุฒิ ส่วนในเวอร์ชันใหม่ คนที่ผมจะเลือกให้มารับบทเป็นกันเกรียงไกรนั้นก็คือไมค์ภัทรเดช ซึ่งไมค์เองก็เคยเล่นละครบู๊มาหลายเรื่องแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายฮ้อยทมิฬดวงใจกบฏหรือแม้แต่มัทุรสโลกัน ซึ่งดังนั้นผมก็คิดว่าไมค์ก็น่าจะถ่ายทอด character ของกันเกรียงไกรออกมาได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ลองนึกภาพไมค์ภัทรเดชเนี่ยถือไม้คมเเฝกบู๊ต่อสู้เนี่ยว่ามันก็เท่ไม่น้อยเลยนะ คนต่อมาก็จะเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ นั่นก็คืออัญชัน อัญชันในเวอร์ชันที่แล้วนั้นก็จะรับบทโดยพี่นุ่นวรนุชนะครับ character ของอัญชันนั้นเธอจะเป็นน้องสาวของแสนราชสีห์คู่ปรับของกันเกรียงไกรนะครับ แต่ถึงแม้ว่าอัญชันนั้นจะไม่ได้ชำนาญการต่อสู้นะ แต่เธอก็เป็นผู้หญิงที่มีหัวใจเข้มแข็งและกล้าหาญมากๆ กล้าที่จะต่อกรกับพี่ชายตัวเองเพื่อจะช่วยเหลือคนที่เธอรัก ส่วนอัญชันในเวอร์ชั่นใหม่นั้น ผมก็ขอเลือกให้มุกดานลินรัตน์มารับบทนี้ไปนะครับ ซึ่งผมก็ดูว่ามุกดานั้นก็เหมาะกับบทบาทของอัญชันดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มุกดาก็เคยรับบทประเภทนี้มาบ้างแล้ว และผมว่าการที่ได้มุกดามาเป็นนางเอกและประกบคู่กับไมค์ภัทรเดชนั้น ผมว่ามันก็น่าจะเป็นผลดีกับทางละครอย่างมากเลยนะครับ เพราะนอกจากแฟนคลับละครบู๊แอคชั่นแล้วนั้น เราก็ยังจะมีแฟนคลับของมุกกับไมค์อีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่พร้อมจะดูละครเรื่องนี้ถ้าเกิดทั้งสองคนนี้กลับมาเล่นด้วยกันอีก มาต่อกันที่ตัวละครต่อมากันเลยครับ นั่นก็คือเพลิงกัมปนาท character ของเพลิงนั้นน่ะก็จะเป็นตำรวจที่แฝงตัวมาอยู่ในเมืองพลนะครับ เพื่อที่จะหาหลักฐานจับกุมแสนราชสีห์ซึ่งตัวของเพลิงนั้นก็ใช้ไม้คมเเฝกเป็นอยู่บ้างนะ แต่ก็ไม่ได้ชำนาญมากนัก แต่สิ่งที่เพลิงชำนาญมากๆนั่นก็คือการใช้อาวุธปืนทุกรูปแบบนะครับ เพลิงเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากๆ และเขาก็ยังเคยเป็นแชมป์แม่นปืนอีกด้วย คนที่รับบทเป็นเพลิงกัมปนาทในเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพี่ซีศิวัฒน์นะครับ แต่ตัวละครเพลิงกัมปนาทเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องบู๊หนักมากๆเลยนะ และคนที่ผมจะเลือกให้มารับบทเป็นเพลิงกัมปนาทในเวอร์ชันใหม่นี้ก็คือจินจินนะนะครับ เพราะว่าตัวของจินเองนั้นก็เคยผ่านผลงานละครบู๊มาแล้วหลายเรื่องเลยนะ และบางเรื่องนั้นจินเองก็เคยรับบทเป็นตำรวจมาบ้างแล้ว ผมก็เลยคิดว่าจินจินนะนั้นก็น่าจะมารับบทเป็นเพลิงกัมปนาทได้อย่างไม่ยากนะครับ มาต่อกันที่ตัวละครต่อมากันเลยครับ นั่นก็คือตะเภา ตะเภานั้นเขาก็จะเป็นคนที่มาคู่กับเพลิงนะครับ character ของตะเภานั้นก็จะเป็นลูกสาวของอาโกร้านขายกาแฟนะ นิสัยของตะเภาเธอก็จะเป็นสาวห้าวชอบการต่อสู้นะครับ และตะเภาก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในเมืองพลนะครับที่สามารถใช้ไม้คมเเฝกได้ ซึ่งตะเภาในเวอร์ชันที่แล้วนั้นคนที่รับบทก็คือพี่เชียร์ที่คำพร ต้องบอกก่อนนะครับว่าตะเภานั้นเป็น character ที่ต้องมีการบู๊ค่อนข้างเยอะนะ ดังนั้นคนที่ผมจะเลือกให้มารับบทเป็นตะเภาในเวอร์ชั่นใหม่นั้นก็คือการ์ตูนนัชชา ถึงแม้ว่าการ์ตูนนั้นยังจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะครับ แต่เธอก็พอผ่านผลงานละครบู๊มาบ้างแล้วนะในเรื่องเผาขน ซึ่งเรื่องนั้นน่ะก็เป็นละครเรื่องแรกนะ แต่เธอก็กลับทำออกมาได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ที่การ์ตูนจะมารับบทเป็นตะเภาที่ต้องบู๊เยอะไม่แพ้ฝั่งผู้ชายเลยนะ และที่สำคัญผมก็อยากเห็นการ์ตูนเนี่ยลองมารับบทเป็นสาวห้าวสาวเท่ดูบ้างนะ ก็คงจะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนั่นแหละ และที่สำคัญนะครับ บทของตะเภานั้นเป็นบทบาทที่โดดเด่นมากๆ และถ้าการ์ตูนสามารถเล่นบทนี้ออกมาได้ดีนะ มันก็จะเป็นการผลักดันให้การ์ตูนนั้นขึ้นเป็นดาราแถวหน้าของช่องได้อย่างไม่ยากเลยนะครับ ไปต่อกันที่ตัวละครต่อมากันเลยครับ นั่นก็คือตัวละครองอาจ character ขององอาจนั้นเขาก็จะเป็นเซลล์ขายยานะครับ ที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ในเมืองพล นิสัยขององอาจก็จะออกแนวติ๊งต๊องหรือบ้าๆบอๆนิดนึงนะ แต่แท้จริงแล้วนั้นองอาจเขาคือนายอำเภอคนใหม่ของเมืองพลนะครับ ที่แฝงตัวมาในมาดของคนขายยา เพื่อจะมาหาหลักฐานเพื่อจับกุมแสนราชสีห์ องอาจในเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยก็จะรับบทโดยพี่โออนุชิต ส่วนคนที่จะมารับบทเป็นองอาจในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ผมขอเลือกให้เป็นบิวณัฐพล เพราะผมคิดว่าบิวณัฐพลเนี่ยน่าจะเข้าถึงบทขององอาจได้อย่างดีเลยนะครับ เพราะ character ขององอาจนั้นน่ะเขาจะออกแนว comedy นิดๆ ซึ่งนิสัยส่วนตัวของบิวนั้นผมว่ามันก็เหมาะกับการเล่นเป็น comedy อย่างมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ตัวละครต่อมากันเลยครับ นั่นก็คือตัวละครกระรอก กระรอกนั้นเขาก็จะเป็นตัวละครที่คู่กับองอาจนะครับ ซึ่ง character ของกระรอกนั้นเขาจะเป็นน้องสาวของกันเกรียงไกรนะ ซึ่งนิสัยของกระรอกนั้นเขาก็จะเป็นสาวเรียบร้อยสาวหวานนะครับ เป็นแม่ศรีเรือน คนที่รับบทเป็นกระรอกในเวอร์ชั่นที่แล้วนั้นจะเป็นพี่เบ้นปุญญพรนะครับ และคนที่จะมารับบทเป็นกระรอกในเวอร์ชั่นใหม่นี้ผมขอเลือกให้เป็นการณัชชา ซึ่งการณัชชานั้นก็เหมาะกับการมารับบทเป็นสาวเรียบร้อยสาวหวานเป็นแม่ศรีเรือนนะ และที่สำคัญนะยังจะได้มาประกบคู่กับบิวณัฐพลอีกด้วย ตอนนี้สองคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งเลยนะ และผมก็เชื่อนะครับว่าจะมีแฟนๆไม่น้อยเลยครับ ที่จะรอดูทั้งสองคนนี้เล่นละครคู่กัน มาต่อกันที่ตัวละครต่อมาเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยนะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือแสนราชสีห์ character ของแสนราชสีห์นั้นเขาก็จะเป็นเจ้าพ่อเมืองพลนะครับ เป็นคนที่มีจิตใจชั่วร้ายมากๆ ซึ่งแสนราชสีห์นั้นเขาก็มีเป้าหมายหลักในการแบ่งแยกดินแดนนะครับ เพื่อตัวเองจะได้ขึ้นเป็นใหญ่ในแผ่นดินที่ราบสูง และแสนราชสีห์นั้นก็เป็นศัตรูคนสำคัญของกันเกรียงไกรนะครับ และเขาก็เป็นคนที่ทำลายชีวิตของกันแทบจะทุกอย่าง คนที่รับบทเป็นแสนราชสีห์ในเวอร์ชันที่แล้วก็คือพี่เคลลี่ธนภัทร และคนที่ผมจะเลือกให้มารับบทเป็นแสนราชสีห์ในเวอร์ชันใหม่นี้นั่นก็คือ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนนี้เขาเป็นนักแสดงที่ผมชื่นชอบมากๆอีกคนหนึ่งเลย นั่นก็คือบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ซึ่ง character ของแสนราชสีห์เนี่ยเขาก็จะเป็นมาเฟียเป็นเจ้าพ่อใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าบิ๊กเอ็มนั้นเหมาะกับบทบาทแบบนี้มากเลยนะ ซึ่งในอดีตนั้นบิ๊กเอ็มเองก็เคยรับบทเป็นตัวร้ายที่เป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียมาแล้วนะครับ นั่นก็คือในบทของอธิคมจากเรื่องคติโลกานะ และผมก็เชื่อเลยนะครับว่าต้องมีแฟนๆไม่น้อยเลยนะครับ ที่ได้รู้จักบิ๊กเอ็มผ่านบทบาทของอธิคมนี่แหละครับ บางคนก็คงจะสงสัยนะครับว่าบิ๊กเอ็มนั้นเขาเป็นพระเอกทำไมถึงเรื่องนี้เอามาใส่ให้เป็นฝั่งตัวร้าย แต่ส่วนตัวผมกลับมองว่าการที่คนเราจะเป็นดารานักแสดงนั้น ต้องสามารถเล่นได้ทุกบทบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกเป็นตัวร้าย ซึ่งผมก็มองว่าบิ๊กเอ็มนั้นคือนักแสดงมากฝีมือที่สามารถเล่นได้ทุกบทบาทจริง ๆ และนี่ก็คือเหล่านักแสดงนะครับ ที่ผมอยากให้มารับเล่นในละครคมเเฝกเวอร์ชันรีเมคถ้าเกิดมันมีนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้คือความชอบส่วนตัวของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบนอกเหนือกว่านี้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับ ว่าอยากให้ใครเป็นตัวไหนกันบ้าง ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาด หรือผมพูดไม่ตรงใจของใครนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ